สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะคะ ก็สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ แสนสดใสนะคะ วันนี้เราก็มาเที่ยวยังอยู่ที่สถานที่ท่องเที่ยวเมืองกาญนะคะ เราก็เมื่อวานเราไปอ่า นอนนอนแพวันนี้เราก็มานอนคอนโดนะคะ ไม่ใช่นอนดูชมวิวนะคะ ใกล้สะพานมอญนะคะถ้าถ้าท่านใดอยากมานะคะ สามารถตามมาได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้หนูกำลังจะไปอีกที่นึงแล้วค่ะ <laughs> เนาะช่วงนี้ก็ การคำนวณอาจจะมีหลุดตามท่องเที่ยวมั้งคะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราก็คิดคำนวณเต็มที่ใครตามต่อต่อตามได้เลยค่ะ ใครที่แบบว่า ยังไม่พร้อมไม่เป็นไรนะคะ ที่สำคัญนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาทางช่องนะคะ มีข้อมูลดีจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ทางเราได้นำแบ่งปันนะคะ เมื่อวานนะคะฮานอยวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะมิถุนายนสองห้าหกสาม สามตัวบนออกสองสามหกนะคะแล้วออกเก้าศูนย์ก็หลุดนะคะ ไม่เป็นไรมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดานะคะ ช่วงเข้าก็เข้าแบบเข้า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 เด้งบนล่างนะคะสามตัวเจาะอ่าเข้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเข้ามีหลุดต้องทำใจนะคะเนาะมาค่ะเรามาดูวันที่ยี่สิบแปดนะคะมิถุนาสองห้าหกสามกันไหมคะ แต่ก่อนอื่นพี่ๆก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่น้องเอ๋แล้วแหละถ้าวันนี้ไม่มีคำคมใช่ไหมคะผู้หญิงน่ารักนะคะมักมีพุงนะคะ เอาไว้พยุงความน่ารักของตัวเองนะคะเหมือนหนูนะคะตอนนี้ก็เริ่มมีเหนียงแล้วค่ะ <laughs> เห็นแบบว่าเหมือนแบบพี่ๆบอกไม่อ้วนนะคะอ้วนนะคะจากไซส์ M นะตอนนี้ขึ้นเป็นไซส์ L นะคะก็ไม่เป็นไรช่วง relax นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาค่อย firm ทีหลังนะคะเหมือนคุณบูมอะค่ะ <laughs> มาค่ะเรามาดูการคำนวณนะคะของวันที่ยี่สิบแปดกันต่อเลยนะคะพร้อมหรือยังพร้อมจดไปพร้อมกันหรือยังคะอ่าตัวแรกนะคะห้า ลอง หกนะคะ สามตัวชุดแรกนะคะห้าแปด ห้าหก ห้าสี่ สคริปต์อยู่ที่มือนะคะ ต่อมานะคะชุดต่อมานะคะจะเป็นชุดที่สองแล้วเนาะหกสอง หกสี่ หกเจ็ด การเปลี่ยนนะคะแนวแนวเขาเรียกว่าแนวทำคลิปนะคะก็อยู่ที่สถานการณ์นะคะเนาะอ่าต่อมานะคะตัวกันนะคะห้าศูนย์ หกหนึ่ง ชุดที่สามกันแล้วนะคะชุดสามตัวนะคะเก้าหกหนึ่ง เก้าห้าหก เก้าห้าสี่เนาะ และต่อกันด้วยฮานอย วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี เมื่อวานออกหกสี่สามล่างออกห้าสอง หลุดอีกแล้วนะคะโอ้โหมาเที่ยวนะคะเลขก็สงสัยมาเที่ยวกับหนูด้วยนะไม่ได้อยู่นะคะ <laughs> ไม่เป็นไรตามต่อรออะไรนะคะวันที่ยี่สิบแปดนะคะมิถุนาพร้อมพร้อมการคำนวณนี้หรือยังคะฮานอยนะคะ วี พี เด่น ศูนย์ รองเก้าใครอยู่กาญจนบุรีบ้างคะเนี่ย เจอหน้ากันนะคะคุณบูมคุณเอนะคะสามารถทักทายกันได้เลยนะคะไม่ใช่มองหน้าแล้วแบบอ่าทักทายกันได้นะคะเราจะได้รู้ว่าอ๋อคุณเป็น เอฟ ซี เราเหรอคะเนี่ยอะไรอย่างนี้นะคะมาค่ะต่อมานะคะเป็นชุดแรกนะคะศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า ศูนย์แปด ลอง เก้าหนึ่ง เก้าแปด เก้าสี่นะ พี่ๆบางท่านบอกว่า เอ่อเลขหลุดจะมาพูดช้า เลขเข้าจะมาพูดเร็ว อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะคะ เพราะว่าหนูมาท่องเที่ยวนะคะ เราก็อย่างที่บอกแหละค่ะ สัญญาณ Wi-Fi แต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะคะ บางที่เขาก็มี Wi-Fi ให้เรานะ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตเราบางครั้งเข้าไม่ถึงสัญญาณไม่มีเครือข่ายไม่ว่างอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะมาค่ะ ตัวต่อมานะคะ เป็นชุดที่สามนะคะ ศูนย์ห้า เก้าสอง สามตัว ห้าศูนย์เก้า ศูนย์แปดเก้า เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับการคำนวณนะคะ ฮานอยธรรมดาและฮานอย วี พี นะคะ และรัฐบาลเตรียมรอไว้เลยนะคะ เดี๋ยวพักผ่อนให้สมองโล่งๆนะคะ เราก็จะกลับไปคำนวณรัฐบาล สามสิบหก ตัวบนให้พี่ๆท่านผู้ชมได้รับชมเนาะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามไว้นะคะ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน ขอให้พี่ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆ สวัสดีค่ะ